สวัสดีครับ ผม akefreedom นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม RoBlox Fish It นะครับผม วันนี้เราก็นะได้เวลาแล้วครับ ตอนนี้ผมคิดว่าเซตนี้ครับผม Big Hunter น่าจะกลับมาใช้ได้แล้ว น่าจะหาย bug แล้ว ผมลองตกดูแล้วครับผมได้มาเยอะเอาเรื่องเลยนะปลาดับตัวใหญ่ในในป่านะครับผม วันนี้นะครับผมจะไปฟาร์มที่วิหารชั้นสองดูนะว่าได้เท่าไหร่นะครับผมประมาณนะ แล้วก็นี่ครับตอนนี้กิจกรรมอะไรไม่มีนะ เดี๋ยวดูกันว่าจะได้เยอะหรือเปล่านะครับ เซตที่ผมใช้ก็เป็นนี่ฮะ ก็จะเป็นตัวเอ่อนี่ครับ Element Rod นะครับ Big Hunter Off นะครับ ตามด้วย Perfect นะครับ แล้วก็ ทุ่นนะครับ ผมจะใช้เป็น Bobber ตัวนี้นะครับผม เพิ่มโบนัสไซส์ไปตามนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปที่วิหารชั้นสองกันดูนะครับ ผมว่าโอเคนะตอนเนี้ย ใครที่อยากจะหาเงินดีๆก็ออฟตามผมก็ได้นะ Big Hunter หรือจะเป็นคำสาปหรือจะเป็นกลายพันธุ์หรือจะเป็นขุดทองก็ได้นะ แล้วก็ตามด้วย Bobber ก็ใช้ combo ไป ใครใช้คำสาป ใครใช้เป็นคำสาปก็แนะนำให้เป็นแบบ Bobber ที่เป็น mutation เยอะๆไปนะครับผมจะได้เน้น mutation ไปยาวๆเลย โอ้โห ห้องนี้แบบ อลังการสุดๆ <laughs> ยังเหลือกันไม่กี่ไม่กี่คนนะเซิร์ฟผมกำลังหลุดรอดพ้นไปหลายคนแล้ว เขาออกจากวิหารกันเสร็จแล้วเขาก็ติดป่ากันต่อนะพวกนี้ คิดยังไงไม่รู้นะ เอาวิหารก่อนแล้วเอาป่าที่หลังนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปฟาร์มชั้นสองกันต่อนะวันนี้ ผมว่าจะซื้อ skin สักทีเนี่ย เดี๋ยวรอก่อน skin คาตานะเนี่ย อยากซื้อมากเลยนะ เอาจริงแต่ว่าเห็นเขาบอกว่ามันตีไปเรื่อยๆแล้วมันค่อยๆถอยหลังค่อยๆถอยหลังผมก็เลยไม่อยากใช้ไง จะดูที่เขาจะแก้ bug หรือเปล่าเพราะยังมีคนอยู่ชั้นสองอย่างเนี่ย เฮ้ยกิจกรรมมาพอดีเหรอหรือ bug เฮ้ยรอก่อนรอก่อนรอก่อนกูด้วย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 เหลือกี่ทีวะ เฮ้ยเจ็ดทีวะเอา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 มาพอดีเลยมาพอดีกูเล่นด้วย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  มาพอดีเลยเว้ยเฮ้ยกูด้วยกูด้วยโอ้โหคาตานะมาเกินเลย จังหวะได้ครับ จังหวะกำลังจะทำคลิปเลยพอดี เอาอะสวนเลยครับ เล่นด้วยเล่นด้วยเผื่อได้ โอ้โหดูคาตานะ หนึ่งสี่คนว้าอือมาแล้วครับ เจ็ดนาทีครับผมมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะขอฟาร์มต่อตอนนี้ขอจัดการก่อนแล้วกันนะ โอเคครับหมดเวลาไปแล้วไม่ได้เลยเลย นะฮะ ก็คิดซะว่าเรามาฟาร์มไปเลยแล้วกันนะครับผมเราตกไปได้ประมาณสิบนาทีแล้วเมื่อกี้เรามาทันประมาณเจ็ดนาทีใช่ป่ะ ผมจะตีไปสิบนาทีเลยแล้วกันนะก็นี่แหละคิดซะว่าเรามาฟาร์มแล้วเราเริ่มต้นฟาร์มประมาณนะครับผม ตีไปสักเราเริ่มฟาร์มประมาณสิบเอ็ดโมงแล้วกันนะครับผมสิบเอ็ดโมงแล้วกันนะวันนี้เดี๋ยวเรากลับมาดูครับว่าประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงวันนี้เราจะได้เท่าไหร่นะอย่าลืมนะครับเซตที่ผมใช้ก็เป็นเซตนี้ฮะ Element Rod นะครับผมเบ็ดท่านะครับ option เป็น Big Hunter กับ Perfection นะครับผม Bobber ใช้เป็นตัวนี้นะครับผม อะไรเนี้ย Purple Moon นะครับผมเป็น luck สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โบนัสไซส์นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับได้มาจากกิจกรรมเมื่อวันพุธตอนกลางคืนนะครับผมเป็นใช้โค้ดได้มานะอันนี้นะฮะ
Okay.
โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้เท่าไหร่นะครับประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเหมือนเดิมโอเคครับมาแล้วครับผมตอนนี้เวลาแล้วครับดูเวลานะผ่านไปสองรอบนะครับมังกรไม่ได้เลยนะ สามโมงครึ่งแล้วครับผมสามโมงครึ่ง เราผ่านมังกรมาสองรอบแล้วครับผม ผ่านมังกรมาสองแล้ว ได้แดงมาหนึ่งตัวครับผมเฮ้ยและใหญ่ด้วยดูแบบใหญ่ด้วย นี่ครับแบบใหญ่เกลือเลยไหมเกลือเลยแบบใหญ่ เนี่ยโอ้โห เราได้ปลามา สองพันสี่ร้อย ตัวได้นะครับผมเกือบ สองพันห้าร้อย เลยนะ เดี๋ยวเราไปลองขายกันครับว่าได้เท่าไหร่นะครับโอ้เยอะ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 โอเคครับเรากลับมาแล้วครับผมมาดูกันเราจะขายได้เท่าไหร่เอ่ยกับปลา ประมาณเกือบ สองพันห้าร้อย ตัวนะ ดูนะครับ ขายทั้งหมด โชเดเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห โอ้โห เฮ้ยกูตาฝาดนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห กูให้เลยนะใครเบ็ดดีๆมึงมาเลยนะเอาจริงเอาเซตนี้เลยโอ้โห ทำลายสถิติทำลายสถิติทุกทุกเกาะกูบอกเลยทุกเกาะ เกือบสามล้าน ภายในสี่ชั่วโมง โอ้โห นี่กูไม่ได้ลึกลับเลยนะได้ได้แค่แดงหนึ่งตัว ตัวเท่าไหร่วะเนี่ยขอลองขายดิ ดูดิ แสนเก้าโอ้โหเดีย โอ้โหแล้วตำนานแบบเกาะนี้เยอะมากนะเอาจริงเพราะว่าดูนะเดี๋ยวดูนะคุณผู้ชมฮะ เนี่ยเกาะเนี่ยคือมันมีส้มเยอะมากเลยเห็นป่ะโอกาสที่เราจะได้ส้มมันมีโอกาสมากเลยนะเอาจริงนะฟาร์มดีมากในช่วงนี้นี่แดงผมยังได้ไม่ครบเลยนะโอ้โห โอ้โห เรียกว่าร้านแตกอะบอกเลยร้านแตกครับผม สองล้านเก้าแสนห้าหมื่นมึงบ้าไปแล้วปลาสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าตัวโอ้โห อยากฟาร์มมึงต้องมาที่นี่แหละใครคันดีๆต้องมานะเพราะว่าปลาตัวใหญ่นะคันดีมาเลยครับผม แล้วเซ็ตผมแบบ Big Hunter นี่มันโคตรตะละรวยเลยว่ะ โอ้โห สุดยอดที่นี่แม่ง ฟาร์มดีสุดๆมันจะอยู่ตลอดนะวะ <laughs> ฮาโลวีนไปแล้ววิหารจะไปปะเนี่ยลิฟต์อะโอเคโอ้โหยังรวยครับผมผมบอกเลยนะอย่างรวยโอเคผมวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนะผมบอกเลยฟาร์มโคตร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 ดีเลยครับผม โอเคครับวันนี้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยล่ะ